คุณเอาไปมันเข้าไปในเสื้อแล้วมันเข้าไปในเสื้อแล้ว
คุณไม่กลัวคุณก็ออกเองดิ
มันเอาออกได้ยังไงนะคุณเอาออกให้หน่อยเร็วไม่เข้าไปแล้วมันเข้าไปในเสื้อแล้วคุณเอาออกแล้ว
ทำไงอะ
ถอดล้วงเลยล้วงรูดซิปลงรูดซิปเดี๋ยวนี้คุณ
เดี๋ยว คุณเดินไปก่อนคุณไปยัง
มันเข้าไป ไปแล้ว
แน่นะ
เออ ลงไม่ได้แล้ว
เฮ้ยอะไร
ไอ้นี่ไง ที่ดูเจมส์บอนด์มาหลายภาคไม่เคยเห็นมีภาคไหนนะกลัวจิ้งจกเนี่ย กลัวเลยนักหนาจิ้งจกตัวแค่นี้
คุณไม่รู้อะไร ตอนเด็กๆนะผมเคยนอนใต้ถุนบ้านอ่ะแล้วอยู่ๆจิ้งจกมาจากไหนไม่รู้อ่ะมัน ตกเข้ามาในปากผมอ่ะ
ฮะ อีแล้วคุณก็กินมันเข้าไปเลยอะเหรอ
ไม่รู้อ่ะ พอดึงออกมามันก็เหลือครึ่งตัว
แย่
นี่แต่ผมก็อ้วกมาจนหมดแล้วนะ ตั้งแต่นั้นมา ผมก็เลยหลอนเวลาเจอมันนะ
เฮ้ยอะไร ว้าวว้าว คุณดูให้หน่อยดิอะไรเกาะหลังฉันอะ
เอามันไม่เล่นแล้ว
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นคุณดูจริงๆคุณ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
อะไรก็ไม่รู้อะคุณดูก่อนอะไรก็ไม่รู้ที่ไหลฉันนะที่หลังฉัน
นี่เดี๋ยว
อะไรอะ
เฮ้ยจิ้งจกนี่ว่ะ
เฮ้ยจิ้งจกจิ้งจกเหรอจิ้งจกเอามันออกไปเอามันออกไปเอาออกไปเอาออกไป
เฮ้ยเดี๋ยว นี่คุณอย่าเข้ามาใกล้มันกระโดดใส่ผมเฮ้ย
ออกไป เฮ้ยคุณเอาไปมันเข้าไปในเสื้อแล้วมันเข้าไปในเสื้อแล้ว
คุณไม่กลัวคุณก็ออกเองดิ
มันเอาออกได้ยังไงนะคุณเอาออกให้หน่อยเร็วไม่เข้าไปแล้วมันเข้าไปในเสื้อแล้วคุณเอาออกแล้ว
ทำไงอะ
ถอดล้วงเลยล้วงรูดซิปลงรูดซิปเดี๋ยวนี้คุณ
เดี๋ยว คุณเดินไปก่อน
มันเข้าไปแล้วแล้วอ่ะ
คุณเดินไปก่อนคุณเดินไปก่อน
คุณ
เดี๋ยว
เร็วเร็วคุณ
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง อยู่นิ่งนะ เจอแล้ว
เอาไปเลยออกไปเลย
เฮ้ย
คุณมีอะไรเหรอมันยังมีอีกตัวเหรอ
เปล่า ไปแล้ว
ไปแล้วนะ
บรรทุกน้ำหนัก ไม่เกิน 1.5 ตัน
คุณ รูดซิปให้หน่อยดิ
ฮะ
รูดซิปให้หน่อย
นี่ คุณจะขอความช่วยเหลือใครอ่ะช่วยพูดมาดีๆหน่อยได้ไหม
รูดซิปให้หน่อยได้ไหมคะ
ครับผม เอา
ทำไมอ่ะ
มันติดเลยดิ
เอ้า
เฮ้ยออกแล้ว
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร ผมมีคำแนะนำในการใช้ลิฟต์ด้วยนะ
อ๋อ เออเออ
มาสักที
ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลังรักใคร ยิ่งเกิดอาการห่วงใย ยิ่งมั่นใจได้เลยเมื่อเห็นเธอแล้วหวั่นไหว มันทำให้ฉันแน่ใจว่าฉันรักเธอ ความ